ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับผม อันนี้ลูกค้าจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ สี่ชุดครับ ซื้อทั้งครอบครัวครับผม มีอะไรบ้างมี MU-X ยางดันลอปขอบสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งชุด ยางเปล่าสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้าหนึ่งชุดยี่ห้อ Bridgestone อีซูซุขอบสิบเจ็ดยี่ห้อ Bridgestone ครับยาง Bridgestone สองห้าหกห้าสิบเจ็ด แล้วก็ยางเปล่า Bridgestone สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบหกนะครับผม ส่งลำปางนะครับ ของถึงแน่นอนครับสั่งจากร้านเราร้านนรินทร์การยางนะครับถึงแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ไม่ถึงนะครับผม ส่งถึงหัวบันไดบ้านครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า หกร้านนรินทร์การยางนะครับ วันนี้ก็มีของมาลงอีก หน่อยหนึ่ง นี่ตัวท็อปนี่ตัวยอดฮิตเลย Honda Hatchback Ford สิบเจ็ด Ford สิบแปด Wildtrak ก็เข้านะวันนี้นะ ขอบคุณมากครับ ร้านนรินทร์อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่ถนนเลียบคลองสามนะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารศาสตร์คลองหลวงนะครับหากลูกค้า มาไม่ถูกโทรมาสอบถามได้นะครับหรือ add ไลน์ได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด ห้าร้านนรินทร์การยางครับผมขอบคุณมากครับ